สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนเนี่ยมารับของฟรีทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ บอกเลยว่าทุกคนนะคะสามารถรับได้นะ มันไม่ใช่ของ limited ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่จำกัดจำนวนชิ้นที่รับเลย แล้วก็ไม่ได้จำกัดจำนวนคนนะคะ ทุกคนเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้างค่ะ อันแรกนี้นะคะจะเป็นหมวกแบบ Fedora นะคะ สวยมากๆ เป็นสีน้ำเงินนะคะ นี่แล้วก็จะมีแบบห้อยๆแบบนี้ด้วยนะ นี่นะคะก็สามารถรับได้ฟรีนะคะทุกคนเลย แล้วก็ชิ้นต่อมานะคะ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นที่ดูดซ่วมสีทองนะคะ ติดหลังของเราแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะสำหรับชิ้นที่3อันนี้เนี่ยก็เท่มากๆนะคะ มันจะเป็นเสื้อเนี่ยเอาไว้คลุมเราแบบนี้นั่นเองค่ะ มันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ เป็นเสื้อสูทอะไรประมาณนี้นะคะ สวยมากๆเลย ต่อมานะคะสำหรับชิ้นสุดท้ายอันนี้เนี่ยมันจะเป็นส่วนของคอนะคะ นี่เลยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าเป็นการนะคะ เป็นรูปภาพแล้วหัวของเราเนี่ยมันก็ทะลุออกมานั่นเองค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ map ที่แจกของฟรีจะเป็นแบบนี้เลย Innovation Award 2023 นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ ในการรับของฟรีนะคะ เมื่อเราเข้ามาใน map แล้วเนี่ยบางคนนะคะ มันจะมีแบชขึ้นนะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยมันไม่มีขึ้นนะคะ อันแรกที่เราจะได้เนี่ยเมื่อเราเข้ามาในตัว map นะคะ ก็คือจะได้เป็นหมวกนั่นเองเป็นหมวกสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยทุกคนจะต้องวิ่งมาที่ตรงนี้นะคะ มันจะเป็น obby ให้เรามาเล่นค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถรับของฟรีนะคะ ที่มันเป็นที่ดูดซ่วมทองคำได้นั่นเองนะคะ มันจะเอาไว้ปั๊มส้วมนั่นเองนะ อันนี้ก็สามารถนะคะเล่นไปเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3 stage ค่ะ มันจะมีแบบว่าเป็นจุด checkpoint นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรานะคะจะต้องกระโดดข้ามไปนะ เจ้าสี่เหลี่ยมๆนะคะ มันจะแบบหมุนๆนะคะ แนะนำให้กระโดดเรื่อยๆนะคะ แบบนี้เนี่ยมันก็จะสามารถข้ามไปได้นั่นเองทำแบบนี้นะคะจะไปถึงปลายทางเลย ก็จะมีนะคะแบชขึ้นมาเนี่ยที่ด้านขวามือนะคะ ให้เราเนี่ยรับของฟรีกันไปนั่นเองค่ะตรงนี้นะคะสามารถดูได้เลยนะว่าทางแต่ละส่วนเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็สามารถดูตามได้เลยถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะต้องกระโดดไปที่ไหนยังไงนะคะ ดูตามได้เลยค่ะ จนไปถึงปลายทางนะคะตรงส่วนนี้นะคะ เมื่อเราเข้ามาในประตูแล้วเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ stage ที่ 2 นั่นเอง หากว่าตกตรงนี้นะคะ ก็ไม่ต้องห่วงนะ เนื่องจากว่ามันจะ save ให้เราค่ะ ไม่ต้องไปเริ่มแต่ stage แรกนะคะ นี่ก็กระโดดข้ามไปได้เลย ดูตามได้เลยนะคะตรงนี้นะคะ ด้านหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ stage ที่3นั่นเองจะเป็น stage สุดท้ายแล้วนะ สามารถเดินนะคะได้แบบง่ายๆเลยค่ะ ส่วนตรงท้ายๆนะคะ ตรงใกล้ๆปลายทางเนี่ยก็จะมีนะคะให้เราเนี่ยกระโดดหน่อยๆนะคะ ทุกคนก็ไม่ต้องห่วงนะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีจุด checkpoint เช่นกันนั่นเองค่ะ สามารถวิ่งตามทางนะคะ ตามเราได้เลย เราไปถึงปลายทางนะคะ ก็จะมีแบชขึ้นนั่นเองให้เรารับของฟรี ซึ่งเป็นที่ดูดซ่วมทองคำนั่นเองค่ะ พอเรานะคะมาถึงด้านบนตรงนี้เนี่ยก็จะมีแบชขึ้นแบบนี้เลย ให้ทุกคนนะคะวิ่งออกมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคนเนี่ยไปทำนะคะ ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะมีของฟรี 2 ชิ้นสุดท้ายนะคะ ให้เรารับค่ะ ก็สามารถไปนั่งที่เก้าอี้ได้เลยนะคะแล้วก็ด้านบนของจอเนี่ยเขาจะมีเวลานับถอยหลังนะคะ เพื่อเริ่มการดูนั่นเองค่ะ ทุกคนนะคะจะต้องดูอันนี้เนี่ยมันจะเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งในการรับของฟรีนะคะมันจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนค่ะ คือการดูนะคะ ทุกคนมันจะใช้เวลาดูเนี่ยประมาณ 30 กว่านาทีนะ ซึ่งหากว่าเรานะคะดูจนจบเนี่ยมันจะได้ทั้งหมด 2 ชิ้นนั่นเอง ตอนประมาณ 20 กว่านาทีนะคะ 21 นาที 21 วิเนี่ยมันจะได้นะคะเป็นแบชขึ้นมาอันนึงค่ะ จะเป็นของฟรีชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของตอนท้ายคลิปนะคะ ก็จะมีแบชเนี่ยขึ้นอีกอันนึงค่ะ ทุกคนนะคะสามารถเข้ามาเนี่ยเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ อาจจะมาเนี่ยช้ากว่าเวลาที่เขาเนี่ยเริ่มตั้งแต่แรกนะคะ นิดนึงก็ได้นะ ห่างไปประมาณ5 นาทีเนี่ยดูไปเรื่อยนะคะ จนถึงเวลานะคะตอนที่ 21.21 เนี่ยมันก็จะมีนะคะแบชขึ้นมาไม่ต้องห่วงนะคะว่ามาช้าไปแล้วดูไปเรื่อยเนี่ยแบชจะไม่ขึ้นนะคะ ไม่ต้องห่วงนะก็คือสามารถดูไปได้เรื่อยเลยค่ะ จนกว่าแบชจะขึ้นนะคะ ทั้งหมด 2 อันค่ะ อย่างอันนี้นะคะจะเป็นภาพแรกนะ ตอนที่เราเนี่ยเริ่มดูนะคะ ตั้งแต่แรกเลย จนไปถึงเวลานะคะตอนประมาณ 21 นาที 21 วิเนี่ยเราจับเวลาเอาไว้นะคะ มันจะมีแบตตัวหนึ่งเนี่ยขึ้นมานะคะ ที่หน้าจอด้านขวาล่างอันนี้ค่ะ อันนี้นะคะมันจะเป็นในส่วนของแบชเนี่ยที่ใช้รับเสื้อนะคะ เป็นเสื้อคลุมไหล่นั่นเอง ส่วนแบชอีกอันนะคะ มันจะได้รับเนี่ยตอนที่เรานะคะดูคลิปจนจบค่ะพอมาถึงตอนนี้นะคะ ตอนจบคลิปแล้วเนี่ยใช้เวลานะคะประมาณ 30 กว่านาทีเนี่ยก็จะได้รับแบชนะคะ ขึ้นมาที่ด้านขวาล่างพร้อมกับของฟรีค่ะ จะเป็นที่ติดคอนั่นเองนะคะ ที่มันเหมือนกับว่าเป็นคล้ายๆกระดาษนะคะ ที่มันฉีกขาดมาที่คอนั่นเองค่ะทะลุคออะไรแบบนี้นะคะ เป็นประมาณนี้เลยสำหรับของฟรีทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ วิธีการรับง่ายมากๆเลยสำหรับใครนะคะที่เข้ามาในตัวแมปแล้วเนี่ยเราไม่มีแบชขึ้นตั้งแต่แรกนะคะ ไม่ต้องห่วงนะให้ทุกคนเนี่ยลองไปเช็คนะคะที่อวตารไอเทมของตัวเองก่อนนะว่าของฟรีที่เป็นหมวกนะคะขึ้นหรือเปล่านะ หากว่าขึ้นเนี่ยแม้ว่าเราไม่ได้รับแบชนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ก็คลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยขอให้ทุกคนนะคะ สนุกกับการเล่นเกมนี้นะคะแล้วก็ได้รับของฟรีกันไปทุกคนนะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันนะคะบ๊ายค่ะ